สวัสดีค่ะ มื้อนี้นะคะ สิ่งที่เรารอคอยนะคะก็มาถึงค่ะ ก็คือดอกคัตเตอร์นั่นเองค่ะ พอมาฮอดนะคะเราก็ทำการแช่น้ำค่ะ อยู่ในนี้นะคะ จะมีทั้งดอกคัตเตอร์และก็ดอกสอยทองค่ะ พอแช่เสร็จนะคะ ก็ลงมาขุดแปลงอีกคือเก่าค่ะ ต่อจากเมื่อวานที่เฮ็ดไว้แล้วนะคะ แปลงที่เฮ็ดอยู่นี่นะคะ จะเป็นดอกคัตเตอร์สีม่วงค่ะ ต่อจากคัตเตอร์สีม่วงก็จะเป็นคัตเตอร์สีขาวนะคะ ตัวนี้นะคะจะยาวแน่เพราะว่าต้นพันธุ์จะหลายกว่าคัตเตอร์สีม่วงนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมาตบตบร่องนะคะ เพื่อให้มันขังน้ำค่ะ แล้วก็สมุนก็มาให้กำลังใจอีกนะคะก็แล่นหนีไปอีกค่ะ เป็นจั่งซี้อยู่เมิดมื้อนะคะ และทางนี้นะคะก็จะตบๆคือกันค่ะให้มันเสมอกันนะคะ พอได้ให้มันเป็นทางย่างของเรานะคะ เวลาเราลงไปลกหญ้าลกหยังจั่งซี้นะคะ แล้วพอเสร็จแล้วนะคะ ก็เลยจะเตรียมปลูกดอกคัตเตอร์สีม่วงก่อนค่ะ ดอกคัตเตอร์สีม่วงนะคะ มันจะเป็นต้นเตี้ยๆนะคะ ก็เลยบ่ได้ทำการตัดใบมันก่อนปลูกนะคะ ส่วนแปลงคัตเตอร์สีขาวนะคะ ก็จะทำการตัดใบมันออกนะคะ เพราะว่าต้นมันสูงนะคะ แต่ส่วนใหญ่นะคะ อยากจะบอกไว้ว่าที่ว่าซื้อต้นพันธุ์มานะคะ ก็จะมีต้นที่ว่ามันบ่มีรากนำนะคะ แต่ว่าต้นไหนที่มันบ่มีรากนะคะ ก็จะเอาต้นที่มีรากนะคะแซมให้มันเป็นสองต้นในขุมเดียวนะคะ พอปลูกเสร็จแล้วนะคะ หน้าตาก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะ คือดอกคัตเตอร์สีม่วงค่ะ นี่นะคะ มันจะเป็นหนาๆต้นน้อยๆเตี้ยๆแหน่จักหน่อยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นส่วนของดอกคัตเตอร์สีขาวนะคะต้นมันจะเป็นกิกสีกากซากจั่งซี้ล่ะค่ะ เป็นกีดีเกเดนะคะ ก็เลยได้ตัดใบมันออกนำนะคะ นี่ค่ะ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยค่ะ และก็จะมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนะคะว่ามันจะเป็นแบบใดต่อไปค่ะ